สำหรับเพื่อนๆที่จะเติม Racing Master อย่าลืมเลยนะครับ Redpotion เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถทักไปได้ที่เพจ Redpotion หรือว่าเว็บไซต์ได้เลยนะ ร้านเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึงตี 2:30ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิด 24 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป อย่าลืมนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยที่ Redpotion สวัสดีกันด้วยนะครับผมในวันนี้ Racing Master กันอีกแล้ว สำหรับในวันนี้เราจะมารีวิวรถคันหนึ่งนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วนั่นก็คือหำเล็กแซงไปนะ คันนี้นี่เองนะครับเป็น Dodge Challenger SRT Hell Cat ที่เรารีวิวทุกซีซั่นและทุกครั้งเลยนะ รถประจำช่องเลยนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงรีวิวคันนี้นะครับ มันมีเรื่องราวอยู่ว่าผมไปสุ่มกาชา ตัวของโ o เอล่าแล้วมันดันได้ Hellcat มาอีกคันหนึ่งครับ ทำให้ตอนนี้รถของผมเป็น Hellcat 1 ECU ครับ ด้วยความที่ มันกลายเป็น 1 ECU แล้วผมก็อยากรู้ว่ามันจะเล่นดีขึ้นไหม วันนี้เราเลยมาทำคลิปรีวิวกันนั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรามาดู stat กันนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 7.8 นะครับ การเร่งความเร็ว 6.3 drift มุมแคบ 5.3 drift มุมกว้างอยู่ที่ 9.7 แล้วก็เลี้ยว 4.6 นะครับ คันนี้เลี้ยวไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะขับเคลื่อนล้อหลัง แต่มันเลี้ยวไม่ได้นะ เรามาดู stat เพิ่มเติมกันครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 1,622 แรงม้า 0 ถึง 100 อยู่ที่ 4.3 วิ ถือว่าไม่เร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดของเขาอยู่ที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 100ถึง200 อยู่ที่ 4.1 วินาทีนะครับ อันนี้ถือว่าเร็วใช้ได้นะ แต่อันนี้ช้านะครับผมสำหรับสูตรจูนผมใช้เป็น 21133 นะครับ อันนี้ผมปรับนิดหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรจูน มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะครับ วันนี้แมวนรกเราจะดีหรือไม่ดีนะ ระดับ 1 ECU ครับ เดี๋ยวเผื่อใครได้แบบผมไง จะได้รู้ว่าควรอัพ 25/25 หรือเปล่า สำหรับคันนี้นะ ไปกันเลยดีกว่า มาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแมวนรกของเราจะวิ่งดีหรือเปล่านะฮะ 1 ECU อัพ 25/25 หำเล็กแซงไป อย่างเท่เลย 4 3 2 1 ไปครับ ของเราได้ชื่อว่าทางตรงปีศาจอยู่แล้วนะครับ แต่มันเดียวไม่ได้ไง โอ้โห เริ่มต้นมาเกือบแล้ว เกือบลื่นทราย ถือว่ายังโอเคอยู่ครับสำหรับสนามนี้ ขอแค่เราไม่ลื่นไถล ไม่เป็นแมวเป้าก็พอแล้ว M8 คันหน้าก็เร็วแรงเหมือนกันนะเนี่ย
Now our target is first place.
ไปครับแมวเป้า สนามนี้ถือว่าได้อยู่นะ เล่นไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเกิดมันเลี้ยวไม่เยอะ
You're a legend on the track.
โอเค เบียดไป2ทีฮะ
You are speed royalty, unrivaled.
เลี้ยวไม่ได้ ออกอาการแล้วครับ เมื่อกี้ มาเสียตรงหน้าเส้นชัยไปหน่อยนึง โอเค เมื่อกี้มันเกิดอาการแมวเป้าอยู่นิดนึงนะ ตรงจุดก่อนถึงเส้นชัยอ่ะ ผมพยายามเลี้ยวแล้ว แต่ยังแข็งเลยนะครับ บวกมา 99 ถ้วยนะฮะ เกือบกดอัดไม่ทันนะฮะในตานี้ ไป เมื่อกี้เพลินไปหน่อยนะ เกือบลืมกดอัด ออกตัวมาสนามนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เพราะเราเลี้ยวไม่ได้ ชนไปหนึ่งที แต่ถ้าเกิดดิฟยังพอไหวอยู่นะ เอ้ย มีวัวด้วย ดิฟไหลลื่น สนามนี้เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ลื่นก็ลื่น เลี้ยวก็ยาก เราต้องหาโอกาสแบบหักดิฟอย่างเดียว มันมีเส้นทางลัดแต่เราใช้ไม่ได้นะฮะ ชนไปหนึ่งทีแมวนรกยังไงก็รู้สึกว่าเล่นยากกว่าคันอื่นฮะ ถึงแม้ว่าจะมี1 ECU ก็ตาม ชนไปหนึ่งทีครับ อันนี้ผมพยายามเลี้ยวอยู่นะ เละเทะเลยตานี้เดี๋ยวผมขอตั้งสติหน่อยนะ เมื่อกี้โดนชนแบบเละเทะไปหมดเลย โอเค เริ่มได้ละ มีทางตรงให้หายใจหายคอกันบ้างนะ คันนี้คือดิฟได้ครับ แต่อย่าให้เลี้ยวเลย เลี้ยวมันเป็นอุปสรรคสำหรับรถคันนี้มากๆเลย เข้าเส้นชัยไปได้ครับ โอ้โห ตานี้เล่นซะเหนื่อยเลย แมวนรกของเรา เดี๋ยวมาดูนะว่าถ้วยบวกหรือถ้วยลบ พอ GT ไม่มีเม็ดนะครับ พวกนี้ไม่มีเม็ดหมดเลย อ่ะ กดไลค์ให้ ถ้วยยังบวกอยู่ครับ 94 ถ้วย 4 3 2 1 ไปครับ ออกตัว อันนี้เลี้ยว ได้อยู่ ตั้งหลักได้อยู่ครับ
Keep this momentum going.
เปิดมา 98 ถ้วย โอ้ คืนพวงมาลัยยากมาก
Stay behind the car in front. We can do it.
อันนี้ผมเลี้ยวแบบพยายามไม่ดิฟนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ มันเลี้ยวไม่ได้นะฮะ มันต้องใช้ดิฟช่วย ผมไม่รู้นะว่าแพทนี้เขาแก้อะไรหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าแพทที่แล้วอ่ะ มันเล่นง่ายกว่านี้นะ
Your skills are truly unparalleled.
ซีซั่นที่แล้วนะครับ ไป สู้ๆ แมวนรก โอ้โหโอ้โห
We've got the slipstream. Speed up.
ไปครับ คันอื่นนะไป คันเรานี่ไม่ไปเลย อือหือ ไม่ได้ครับ เราต้องดิฟอย่างเดียว ห้ามเลี้ยว ตานี้ก็ชนเละเทะเหมือนเดิมเลยครับ คือเราพยายามฝืนเลี้ยวไง แต่จริงๆแล้วมันต้อง drift เท่านั้นนะคันนี้ เลี้ยวไม่ได้ 91 ถ้วย อ่ะ มาสรุปกันนะครับสำหรับตัว Dodge Challenger SRT Hell Cat คันนี้นะ เป็นรถคันหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วเหนื่อยนะสำหรับตัวผมเองนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ คันนี้หนึ่งเลยมันจะเลี้ยวไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะครับ เลี้ยวไม่ได้นะ ต้องใช้การ drift มาช่วยอ่ะซะส่วนใหญ่นะ อย่างบางทางที่เราเห็นว่ามันแบบพอตีโค้งแบบเลี้ยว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 สุดท้ายก็เลี้ยวไม่พ้นนะครับ ชนอยู่ดี คันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่เลี้ยวค่อนข้างปีโป้เลยนะ ถ้าเกิดใครที่เล่นต้องมีความชำนาญหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเห็นว่าคันนี้ดีเยี่ยมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แต่สำหรับตัวผมอะคันนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันจะมี 1 ECU มาช่วยนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เล่นแบบไม่ค่อยแตกต่างกับ 0 ECU เท่าไหร่ ก็คือเล่นยากนั่นเองเนาะ ในวันนี้เราก็มารีวิวรถยอดนิยมสำหรับช่องเราที่เรารีวิวทุกซีซั่นเลยนะครับ SRT Hell Cat คันนี้นี่เอง โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปก็กดไลค์กันได้นะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ